วัฏจักรไนโตรเจน เป็นส่วนที่จำเป็นในการแปรสภาพจากไนโตรเจนในรูปแบบของก๊าซไปสู่รูปแบบของสาร ที่สิ่งมีชีวิตสามารถนำไปใช้ได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ต้องการไนโตรเจนในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่มีสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถดึงก๊าซไนโตรเจนจากบรรยากาศมาใช้ได้ ผู้ค้นพบวัฏจักรไนโตรเจนคือ ฟริตซ์ ฮาเบอร์ และ คาร์ล บอช ได้สังเคราะห์ปุ๋ยเคมี ซึ่งธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ โดยการเปลี่ยนก๊าซไนโตรเจนในอากาศมาเป็นแอมโมเนียเหลวได้สำเร็จ โดยกระบวนการที่เรียกว่า ฮาเบอร์บอชโทรเฟต แล้วนำแอมโมเนียที่ได้มาทำปุ๋ยไนโตรเจน จากนั้นฮาเบอร์ได้นำการทดลองเกี่ยวกับการตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้เป็นผลสำเร็จ ทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบล สาขาเคมี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ค่ะ คุณคิดว่าทำไมถึงมีการค้นพบวัฏจักรไนโตรเจน และวัฏจักรไนโตรเจนเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้อย่างไร ไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสำคัญของกรดอะมิโน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของโปรตีนทุกชนิดในสิ่งมีชีวิต พืชใช้ไนโตรเจนได้ในสองรูปแบบคือ แอมโมเนียและไนเตรต แม้ว่าในบรรยากาศจะประกอบด้วยไนโตรเจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ในรูปของก๊าซ ซึ่งพืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ไนโตรเจนสามารถเข้าสู่วัฏจักรไนโตรเจนของระบบนิเวศได้สองทางคือ หนึ่ง ฝนชะล้างไนโตรเจนกลายเป็นแอมโมเนียและไนเตรตไหลลงสู่ดิน และพืชใช้เป็นธาตุอาหารเพื่อการเจริญเติบโต โดยปฏิกิริยาแอสซิมิเลชัน สอง การตรึงไนโตรเจน ซึ่งมีเพียงแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้นที่สามารถใช้ก๊าซไนโตรเจนในบรรยากาศ เปลี่ยนเป็นไนโตรเจนในรูปที่พืชสามารถนำมาใช้ได้ ในปัจจุบันการผลิตปุ๋ยไนโตรเจนใช้ในเกษตรกรรม เพื่อเป็นแหล่งไนโตรเจนที่สำคัญ เติมไนโตรเจนสู่ระบบนิเวศอีกด้วยค่ะ เมื่อไนโตรเจนสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตสามารถนำไนโตรเจนไปใช้ได้ สิ่งมีชีวิตเองก็สามารถนำไนโตรเจนกลับคืนสู่ธรรมชาติได้เช่นกันค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีอีกกี่กระบวนการและมีกระบวนการอะไรบ้าง ไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารสำคัญที่พืชใช้เป็นแหล่งสร้างโปรตีนและสารพันธุกรรม เมื่อพืชและสัตว์ตายลง ผู้ย่อยสลายพวกราและแบคทีเรีย สามารถย่อยสลายไนโตรเจนในสิ่งมีชีวิต ให้กลับมาเป็นแอมโมเนีย ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ โดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่า แอมโมนิฟิเคชัน ไนโตรเจนในสารอินทรีย์สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นก๊าซไนโตรเจนโดยผ่านสองกระบวนการคือ หนึ่ง ไนตริฟิเคชัน แบคทีเรียบางชนิดใช้แอมโมเนียในดินเป็นแหล่งพลังงาน และทำให้เกิดไนไตรท์ซึ่งเปลี่ยนเป็นไนเตรต ที่พืชสามารถใช้ได้ด้วยค่ะ สอง Denitrification ในสภาพไร้ออกซิเจน แบคทีเรียบางชนิดสามารถสร้างออกซิเจนได้เองจากไนเตรต และได้ผลผลิตเป็นก๊าซไนโตรเจนกลับคืนสู่บรรยากาศค่ะ ถึงแม้ว่าปริมาณไนโตรเจนที่หมุนเวียนในระบบนิเวศที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้จะมีปริมาณน้อยมาก แต่วัฏจักรไนโตรเจนในธรรมชาติก็สมดุลด้วยปฏิกิริยาซึ่งเกิดโดยพืชและการย่อยสลายของแบคทีเรียค่ะ ดิฉันหวังว่าทุกคนคงทราบแล้วว่าวัฏจักรไนโตรเจนเกี่ยวข้องอย่างไรกับสิ่งมีชีวิต และดิฉันหวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้และประโยชน์ต่างๆจากผลงานชิ้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ